เช็คคนติดตามเราติดตามเขาเขาไม่ติดตามกลับเขามาที่เอจำเข้ามาที่จำนวนผู้ติดตามสุทธินะครับอืมเราเช็คเปลี่ยนวันที่ข้างบนเลยนะครับนี่เปลี่ยนวันที่ข้างบนนะครับเป็นเจ็ดวันว่ามีใครยกเลิกเราเออวันนี้มียกเลิกเก้าคนครับภายในเจ็ดวันเอาเราออกเลยนะครับเราออกเลยรีบออกเลยครับผมรีบออกรีบออกรีบออกมาที่หน้าเอ นี่ครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์แดชบอร์ดมืออาชีพครับกดมาที่หน้าโปรไฟล์เรานะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่กำลังติดตามเรากำลังติดตามใครอยู่อ่า แล้วเรากดเข้าที่หน้าเอนี่ครับหน้าโปรไฟล์เขาครับเราก็กดไปที่หน้าโปรไฟล์เขาแล้วก็ดูดูที่ว่ากำลังติดตามเขากำลังติดตามใครอยู่กดเข้าไปเลยครับ เราก็พิมพ์ชื่อของเราไปครับตาสีตาสา อ่า ครับมันก็จะขึ้นของมันครับ มันจะขึ้นชื่อของเราเขาติดตามเราอยู่ครับแล้วเราก็ออกนะครับออกออกเสร็จแล้วเข้าหน้าโปรไฟล์ใหม่ครับนี่เหมือนเดิมครับกดที่กำลังติดตามครับกดกำลังติดตามเราพิมพ์ชื่อของเราไปตาสีตาสา ครับ อันนี้ไม่เจอครับแล้วก็ ลบ ลบสระอีออกแล้วก็กดมาที่เพื่อนครับค้นหาใส่สระอีเข้าไปครับผม อันนี้ไม่เจอแปลว่าเราติดตามเขาแล้วแต่เขาไม่ติดตามเรากลับครับแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าเขาไม่ติดตามเราเราก็เราก็ไปลบครับหรือไปเลิกติดตามหรือจะเลิกติดตามเขาก็ได้เออก็เลิก เรากดยกเลิกครับสามขีดจุดไข่ปลายกเลิกครับ แค่นี้ครับ จบ